สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการยื่นลดหย่อนภาษีค่ะทุกคนลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็จะมีการไลน์มาเพื่อขอเอกสารหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันนะคะ เพื่อที่จะไปยื่นเสียภาษี ทุกคนคะแต่ละบริษัทก็จะมีเอกสารใบนี้นะคะ มอบให้กับลูกค้าค่ะ จะออกมาในช่วงของต้นปีนะคะ ก็คือช่วงนี้แหละ ลูกค้าค่ะก็จะสามารถเอาหนังสือรับรองการชำระเบี้ยนี้นะคะ ไปยื่นที่กรมสรรพากรค่ะ โดยเนื้อหาต่างๆนะคะ ในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีระบุค่ะว่าเราซื้ออะไรบ้างชำระเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็เบี้ยตัวไหนที่สามารถยื่นในการลดหย่อนภาษีได้บ้าง และทุกคนรู้ไหมว่ามันมีไอเทมหนึ่งที่ลดหย่อนภาษีไม่ได้ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักมีใครรู้ไหมคะว่าไอเทมนั้นที่เราซื้อลดหย่อนไม่ได้มันคือไอเทมอะไรเฉลยค่ะ มันก็คือค่าชดเชยรายวันหรือ HB นั่นเองนะคะ ไอเทมเนี้ยเขาถือเป็นรายได้ค่ะ ไม่สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้ ฉะนั้นถ้าใครซื้อไอเทมนี้ไปด้วยนะคะ เบี้ยยอดชำระประกันกับเบี้ยที่จะยื่นภาษีเนี่ยมันเลย diff กัน ค่าชดเชยรายวันจะไม่ถูกรวมไปในการยื่นลดหย่อนภาษีนั่นเองนะคะ ฝากไว้ค่ะเผื่อใครงง เอ๊ะทำไมมันไม่เต็มจำนวนอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะไปแล้ว